เดี๋ยวเราจะพาน้องฟิงมาเที่ยวถ้ำปลานะครับทุกคนเพราะว่าน้องฟิงเนี่ยไม่เคยมา น้องฟิงไม่เห็นปลาบ้านน้องฟิงบอกโอ้ยเยอะจังดีโอ้ยสวยจังน่ะยังไม่เห็นปลาตัวใหญ่ๆไซส์กับสิบโลแล้วก็เป็นสีน้ำเงินคล้ายๆบูมาเซียอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็น้องฟิงน่าจะชอบแหละนะครับอันนี้ก็จะเสียค่าเข้าคนละประมาณไม่กี่บาทหรอกสิบบาทมั้ง
อืม
แล้วก็เที่ยวได้ได้ที่นู่นด้วยถึงผาเสือก็ได้ น้ำตกผาเสือก็เป็นเขตอุทยานของของถ้ำปลาในโซนนี้นะครับ แล้วมีที่ไหนวะปางอุ่งด้วยนั่นแหละมาน้องฟิงเดี๋ยวน้องฟิงต้องซื้ออาหารไปนี่ด้วยนะไปให้ปลาอูจะเยอะมากฟิงแล้วถ่ายรูปได้สวยมาก ฟิงจะ
อืม
แวว แล้วมันจะโดดดุมดำดุมดำเลยอ่ะแล้วมันจะออกมาจากถ้ำลูกกลัวโอ้โห เออโมให้หลานฟังก่อน แล้วหลานก็บอกหลานป้าขี้โมอีกนี่ ไปซื้อกันข้างในก็มีเอาเอาเอาสักอันนึงก่อน แล้วข้างในก็ขายได้ต่อ
อืม
หลายอย่างโลกมา อยากได้แบบไหน หนูคิดว่าปลา
ไปให้ข้างในค่ะ
ครับเอาปลากินไรเบอรี่ถ้าทางจะดีนะกับกล้วย
กินทุกอย่างเลยค่ะสามกระป๋องห้าสิบบาทนะคะ
ปลากินทุกอย่าง
อืมปลากระป๋องห้าสิบเอาไหมลูก
เอาสิ
เอาสิมา ปลากระป๋องเอาทุกอย่างเดี๋ยวเราจะแย่งปลากินกันเอากล้วยด้วยนี่ เอาอาหารด้วย
ค่ะ
นั่น
ขอบคุณค่ะ
จ่ายตังก่อน
อืมแล้ว อืม
อ่ะน้องฟิงค์เดี๋ยวไปจ่ายค่าเข้าอุทยานกันปะ
ปะ
คนละกี่บาทตกลงเนี่ยยี่สิบยี่สิบลูกไม่ใช่สิบบาท คนละยี่สิบบาท แต่ผู้สูงอายุฟรีถ้าทางนาต้าจะฟรีนะลูกดูดิ ผู้สูงอายุฟรี
<laughs>
เออนาต้าถ้าทางจะฟรีลูก
น่าสนใจ
<laughs> เอาไปไปจ่ายตังค์
อืม
ไปลูกไป เอาไปเอาตังค์มา โอ้ยกระรอกดูดินั่นนั่นนั่น
แค่ทำมีสี่สิบเองค่ะ
เขามากิน
กระแตกระแตกินกล้วย
เอาอีกชุดหนึ่งก็ได้ค่ะมันมีสี่สิบเองค่ะอีกชุดหนึ่ง
ครับ ได้ได้ได้ครับ เอาลูกไปเดี๋ยวไปเลี้ยงปลาหนูเอาไปจ่ายค่าเข้าอุทยานเลยไป
ค่ะ Let's go
Let's go let's go let's go สาว หน้าบานเลย
โหแรงมากหน้าบ้าน
ไม่ยิ้มหน้าบาน
หรอ
เออ สาวไม่เคยมาธรรมชาติดีไหม
ธรรมชาตินี่ได้ยินเสียงจักจักจั่นอีกแล้ว
จักรจันทร์
ก็ต้องบินลงมาแน่
อืมบินโย อันนี้ไม่เคยอุทยานส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนี่หรอกลูกเขาไม่ค่อยจับหรอก
อืม
มันก็ร่วงโรยไปตามสภาพอากาศแล้วก็ วันเวลาอายุของมันแหละ ถ้าจักของมันมีอยู่ สะพานตรงนี้ก็มีปลา มีปลาหมดแต่ว่าจะไฮไลท์ก็คือตรงข้างในนะลูก
อืม
เจฟฟิงเขาจะเอ๊ะถ่ายรูป <laughs> ยังคุยโม้ได้อยู่ครั้งแรกที่แม่ฮ่องสอนนี่คือน้าต้าพาจัดเต็ม คือมันต้องมาอยู่มาสักปีหนึ่งลูกหนูจะไปไกลกว่านี้หนูอยากไปที่ไหนนะหนูบอกมาแม่ฮ่องสอนจะไปไหนนะ
ที่ไหนนะอ๋อที่จะไปขึ้นดอยดอยปุยนะดอยปุยดอยปุย
เออดอยไหนดอยบอกดิดอยปุย เราจะบอกว่านะยังไม่เคยขึ้นเลย <laughs> พี่แม็ก
ได้ยังไงโอ
พี่แม็กอยู่มากี่ปีอะตั้งแต่เกิดยังไม่เคยขึ้นเลยพี่ยุทธก็เหมือนกัน
้
แต่ว่าบ้านแฟนเขาอยู่ตรงนู้นก็หมดเลยนะตรงที่เราผ่านอะ
<laughs>
มันจะผ่านจากดอยปุยขึ้นค่อนทางอะ
อืม
มีลุงบุญธรรมขึ้นไปคนเดียวลูกเดี๋ยวนาต้าจะให้ลุงบุญธรรมพาไป
อืม
โอ้ยสวยเนี่ยสะพานเนี่ยโอ้ยน้องฟิงหันหน้ามาหน่อย ว้าวโอ้นาน เด็กกรุงเทพ ได้มีคนเยอะด้วยเป็นไงลูก ชิลเลยเสร็จเลยพวกเราเลยเนี่ยอย่างงี้เราเก็บบรรยากาศได้ดีที่สุดเลย สวยลูกนะ
อืม
กางเต็นท์ได้เนี่ย งามแฮง จะเดินไปตรงที่มีปลานะครับค่อยๆให้ให้เป็นจุดตรงนี้ก็มีหนูหนูจะมีน้อยหนูก็พยายามให้มันทั่วทั่วถึงนะพอดีเราซื้อมาเยอะอยู่ ข้างในจะเยอะหน่อยถ้าไม่พอข้างในมีไข่นะลูกจะมีสาร หนูขวาเดี๋ยวครั้งเดี๋ยวเราต้องออกวนวงกลมเราออกทางนี้เอาไปทางขวาก่อน มันจะสวยมาก เอาเอาทีละหน่อย ให้ตรงละกระป๋องมันเยอะมากลูก ให้ตรงนี้สักกระป๋องหนึ่ง มีหมดแหละเราเลี้ยงทุกจุดกระจายทั่ว ให้เรามารอเนี่ยดูดู เห็นปะ
มันได้ยินโห
เนี่ยดูมันมานู่นนู่นนู่นปะครับ อันนี้ปล่อยหรือว่ามาเองธรรมชาติเนี่ยน่าจะปล่อยมั้งเนี่ย
มันได้ยินไหมเนี่ย
เนี่ยมารอแล้วมันเดินคนเดินมันก็มารอไม่ได้ยินเสียงคนเดินนะลูก เป็นไงอะ เขาต้องหยิบมือถือเข้ามาถ่ายรูป
ไม่เออไม่ได้เอามา
อ่าแล้วบอกให้แล้วบอกให้มาไม่อ่ะปลาดุกยังมีเลยเอ้า
เขาบอกว่ามันกินทุกอย่าง
ใช่ ถ้ามันไม่กินบัวล่ะบัวเต็มเลย
จริง
เออ แล้วเขาพูดอย่างนั้นแรกเขาตรงนี้คือมันกินไงที่เขาขายกินทุกอย่าง ใบบัวบกก็มีเขาก็ไปเก็บมาลูก ก็เป็นรายได้ของคนในท้องถิ่นนะลูกไม่มีอะไรหรอก นู่นทางนี้มั้งลูกลูกทางนี้มั้งมันมาไม่ถึงนี่อ๋อมันมันลอยมาทางนี้ไง
โอ
หนูเอาผักโยน้เลยลูก ให้นั่นโยนทั้งกำได้
มันจะมันจะซ้ำมาดี
อ่าปลาตะเพียนก็มีตรงนี้ยังไม่ใช่ปลาของแท้ไงอันนี้น่าจะเป็นปลาเลี้ยงส่วนหนึ่งอะแต่ปลาของแท้อยู่ข้างหน้ารุ่นโอ้โอ้โอ้ อะไรวะ
อืม ไม่ไม่มีใครกิน
หนูโยนทั้งหมดเลยลูกเออเดี๋ยวไปตรงอื่นบ้างไป เจ๊ฟิงเรา
โอ้ โอ้
มันจะไปกินอาหารเนาะ
อืม
กระป๋องถือไปด้วยเดี๋ยวไปคืน
อืม
ไปลูกไป
ใหญ่
ตรงนู้นเยอะกว่านี้ แต่เจฟิงจะอ้าอู้
ขนาดนั้นเลย
เออเชื่อนาต้าสิ หนูจะไม่อยากแบบว่าเอออยากอยู่นานๆเลย อ่ะเดี๋ยวพาน้องฟิงไปให้อาหารปลาต่อนะครับ เราเดินมาถึงใกล้จุดที่เป็นไฮไลท์แล้วหนู หนูไหว้ศาลดิ ศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาจะมีการ อ่าให้ปกปักรักษานะครับอ่าปลาเขามีความเชื่อนะลูก ตรงนี้เป็นเป็นทางน้ำน้ำจะไหลออกจากถ้ำเนี่ยนะแล้วก็จะมีปลาอยู่ในถ้ำเต็มเลยเขาก็จะมีเขาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ลูก ใครจะมาจับนี่เขาจะมีความเชื่อว่ามันจะแบบไม่ดีอะ อะไรประมาณเนี้ยโซนนี้นะ ดูดิปลาเนี่ยตลอดทางเลยหนูดูดิ คือนี่นี่คือปลาตลอดทางไม่ใช่น้อยนะเนี่ย นะ เยอะมากๆเลย
ใส่
เราไม่อุดมสมบูรณ์หนูเดี๋ยวหนูจะเพิ่งว้าวนะหนูถือกระป๋องไปก่อน
<laughs> อย่าเพิ่งว้าวด้วย
เออเอาเอาเอากระป๋องเดี๋ยวพอเอาเอาอันนี้มาให้น้าต้ามา นี่เพิ่งว้าวนะหนูดูนะบ้านหนูไม่มี
ว้าว
อะไรนะ อีกทีดิ
แกล้งแกล้งไง
ว้าวนี่อ้าวหนูดูหนูดูก่อนนี่
ก็ เห็นบอกอย่าเพิ่งว้าว
นี่หนูว่าตัวใหญ่ยัง
ว้าว
ข้างในใหญ่กว่านี้ลูกดูดิสวยอะสีน้ำเงินนะบอกแล้วเนี่ย
สวยอ่ะ ขอให้ตรงนี้ได้
เออค่อยๆให้หนูค่อยๆให้เอาเอาให้กับมือก็ได้หนูค่อยๆก้มก้มตรงนี้ไม่มีคน ค่อยๆแบบหนูลงค่อยๆก็นี่มันมาละหนูเอามือเอามือเอาวางไว้ข้างล่างนี่ เป็นไง
สีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ไงบอกที่บ้านไม่มีอ่ะ มองกล้องหน่อย ว้าวว้าว
ว้า ว
อ่า ได้ หนูลองเอาเอามือวางดิ ลองลองเอาไว้ใช้ในมือนี่มันจะมาตุ๊บเลยอ่ะ แหมไม่ใช่ดิเอาผักจุ่มไปในน้ำดิกลัวดิเนี่ย นาต้าทำให้ดูมามันถือนี่มา มามา อะไรเนี่ยสาวกรุงเทพนี่เอาถือ
อ่ะ
ถือนี่ ทำให้ดู ดูว่ามันจะว้าวเนี่ยอยากให้มันว้าวก็ต้องอย่างนี้ลูก ว้าวมันไม่มาเลยว่ะกลัวน้าต้าว่ะ
ไม่มาหรอกกลัวคนแล้ว
มันดึงจากมือน้าต้าเลยเนี่ย
มองไม่ค่อยเห็น
ตัวล่างใหญ่ไหม หมูใหญ่
มันใหญ่
สามสี่โลลูก น้าต้าว่ามันกินผักผักกล้วยมากกว่านะ
โอ้
ชอบปะ
ตัวเบลอเลย
จะว่าจะว่าใหญ่เยอะยัง จะว่าใหญ่เยอะยัง
ไม่กินนะ อะไรนะ
จะว่ามันใหญ่แล้วมันเยอะยัง
ใหญ่สิ
ข้างในเยอะกว่านี้ใหญ่กว่านี้นาน
ไหนไหน
ไปดิถือถือ ถือถือถือหมดเลยแต่มันน่าจะกินไรเบอรี่แหละ ของนี่ของขายอาหารปลานะเขาน่าจะแบบแบ่งๆกระจายรายได้ไอ้อันนี้นี่ไลฟ์ฟัง อันนี้เป็นเครื่องตำข้าวแบบโบราณเวลาน้ำมันแรงมาใช่ป่ะ
ตัวอื่น
มันพัดใช่ป่ะมันก็จะหมุนต้นเสาเนี่ย
อืม
ไปด้วยเวลาต้นเสาหมุนใช่ป่ะมันก็จะตีเนี่ยน้ำแรงๆนะมันก็ตีเนี่ยตีไอ้นี่ให้ตำข้าวโบ๊ะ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 เป็นการใช้พลังงานน้ำ
อืมเป็นเครื่องทุ่นแรงนะ
ครบกระเดื่อง เออไม่ค่อยมีแล้วลูก ว้าวมาตรงนี้ดิมายืนตรงนี้ดิมามามายืนตรงนี้มามาดูหน่อย อ่ะมันเป็นเหล็กปกติมันจะเป็นไม้ลูกอ่ะหันหน้ามามองกล้องหน่อย ว้าว ว้าวนั่นไป มามามา เอากระป๋องเปล่า นี่ครับ ซื้อมาสี่กระป๋องแล้วครับ ดูว่า บ้านสวยนะ มีบ้านไทยใหญ่ด้วยลูก นี่บ้านไทยใหญ่
บ้านไทยใหญ่
น้ายังพอจำความได้อยู่
<laughs> แล้วแต่น้าเลย
<laughs> มีคน แล้วแต่น้าเลยหนูไม่ยุ่งเนี่ยนี่ลูก ทำปลาจุดเช็คอินนี่ นี่หนู เดี๋ยวกระป๋องนี่นี่ลูกดูเดี๋ยวกระป๋องมาเถอะมาลูกมา
เล่นแค่ตรงนี้
ได้เออ
อืม ว้าวอืมชอบใช่ไหม
น่ะ หลานสาวโอ้โหดูอ้วนมากด้วยตัวนู้นนี่ งอเป็นตัวเลยนะ
อืม
ดูลูกตัวนั้นแปลกไหมตัวดูดิมันเป็นปลากับ
มัน
ดูดิเป็นงองอนะมันไม่ใช่ปลาตรงนะเออตันเลยอะดูดิมันอ้วนมากเลยดูดิ
มันดำเลยอะ รอสิ
เอาเดี๋ยวดิโยนดิค่อยๆ
โอ
โอ้โหอันนี้เกยกันเป็นแพเลย
้
ยังมีข้างในนะยังไม่หมดนะตาต้าจะให้ดู
อืม
โอ้โหดูลูกดูดิ อ้วน มันไปไหนเลย
สีสวยมาก
มันฉลาดมากเลยอะเออสีสวยดูดิวันนู้นมันวิ่งมาเป็นสายลูกดูลูกดู
อืม
โอ้โหดู
กินผักจริง
อ่ะลองดูดิมันกินไรเบอรี่มั้งโอ้โหจับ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 
โอ้กินทุกอย่าง โอ้โห
มักบอเจ้ามักบอ
มักบอ
อ่า
ภาษาตอบเลยภาษาเกาหลี
เราไปซื้อเพิ่มได้ตรงนู้นอีก
อืม โอเค
เป็นแพรเลยปะไป มีอีกมีอีก เอาเก็บภาชนะมาวางนี้เขาบอกมีที่เก็บภาชนะใส่อาหารปลา วางไว้อันที่ใส่แล้ว ข้างในไม่ขายต่อจะซื้อมาเลี้ยงได้ไปเนอะเดี๋ยวน้าต้าให้ดูนะ ไฮไลท์ ลูกดูตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนดูดูตรงนี้ก่อนมันเนี่ยน้าถ้ำนะเนี่ยน้าถ้ำที่น้ำไหลมาปะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวจะน้อยนะหนูว่าอย่างนี้เนี่ย อืม พักประมาณที่ไทย อ่ะลูกหน้าปากถ้ำจริงหนูมาดูตรงนี้ นี่ เขาตรงนี้ถ้ำปลาลูก หนูโยนไปดิ นี่คือถ้ำจริงๆนะลูก น้ำลงไปเพราะข้างน้ำข้างน้ำลึก มาแล้วเริ่มมาแล้ว นะ อ่ะโยนไปปุ๊บเดี๋ยวให้มันดังปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวมันวิ่งมาเป็นแถวเลยนั่นแหละ ปกติมันเยอะนะเนี่ยมันมันยังไม่ออกมามั้งมันแดดมันไม่ออก ยังยังน้อยนะเนี่ย
กินยากไงบัว
ยังน้อยลูกนู่นเยอะกว่า
อืม อืม อยากกิน
อยู่ในถ้ำอยู่มั้งเนี่ย แต่เมื่อกี้เยอะกว่านะลูกนะ
ใช่
มา
<laughs>
น้อยอยู่อ่ะ อยู่ตรงนี้ปะเนี่ยลูกตรงนี้ก็มีลูก ลูกดู ไม่มีอะไปนู่นละ
อืม
ฝนหล่น
ไปเอาที่วางอาหาร ตรงนู้นก็ได้คืน ที่เก็บภาชนะ ตรงนี้เยอะสุดวันนี้นะ มีไม่เยอะตอนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นปากถ้ำจริงลูกเห็นปลาปลาก็จะแบบวิ่งว่ายสวนน้ำคือปลาเนี่ยจะไปเลี้ยงนี่คือยากมันจะวิ่งอยู่ตามน้ำธรรมชาติว่ายตามน้ำธรรมชาติปะ ให้แบบก็ว่ายสวนน้ำอยู่เงี้ยคอยดัก เศษอาหารแล้วก็อะไรเนี่ยเห็นปะ
อืม
มันมาแล้วมันมาไม่เห็นคนมาแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
มา เอาไอ้ไว้ได้ลูกไปซื้อเอานะ นี่มันว่ายมาเลยหนูยังยังไม่ทันเลยมันเห็นคนมันมาเลย สงสารไหม ดูดิ มารอเลยอ่ะ ฉลาดมากเลยมันได้กินบ่อยต้องไปซื้อใหม่ลูก หนูนี่ที่เก็บภาชนะวางไว้เนี่ย หนูหิว พี่ฟิงค์เลี้ยงหนูด้วย น้องบอก โอ้พิงดู เป็นสายเลยอะ
โอ้
เยอะมากเลยอะ มารอคนเลยอะ มันตรงเดียวสะพานเมื่อกี้มันอยู่สะพานใช่ไหม
ว่ายทวนน้ำ
อืม มันว่ายทวนน้ำอยู่เนี่ยมันมารอหนูเลยเนี่ยหนูเดินเดินบนมันก็เดินตามหนูหนูมาเดินนี่มาลูกมันจะตามมาหนูจะต้องใจอ่อนแล้วก็ไปซื้ออีก <laughs> พิงก็งงมากไม่ปลามารู้ดีอย่างนี้ มันกินจนชินแล้วไงลูกนักเที่ยวก็มาให้เยอะ โอ้นี่ แน่พอเราเดินมานี่มันหันหัวกลับเลยดู มัน <laughs> กำลังจะไปตามเรา
จริง
มันกำลังจะไปตามเราดูมันหันหัวกลับมาเลยโอ้อะลูกเดี๋ยวนาต้าไปซื้อให้มันอีกสักหน่อยนะ
ดูดิ มา
เอาตรงนี้กับตรงนู้นนะ ที่นาต้าไปซื้อเขาบอกหมานหมานหมานก็นึกว่าเขาเรียกชื่อนาต้าไม่ถึงไหนลูกหมานหมานหมานเจ้าแรกใช่ไหม
แปลว่าอะไรอ่ะ
เจ้าแรกไงหมานหมานหมานเขาเอาเงินเคาะใหญ่เลย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเรามาให้ใกล้ๆตรงนี้มากมา
เดินมาไกลแสน
อืม
เราจะมาดูดูที่ปลาจะเข้ามาใกล้เราโอ้โหโห
ไกล
ผู้เฒ่าสายเปย์
เดินทางไปเพื่อตามความฝัน
นั่นแหละเปย์ให้กับน้องปลา น้องปลา
หนังปลา
ดูที่ปล่อยท้ายมันรู้ว่าฉันอยู่นี้มันมาไหม
ตัวก็มาแน่นะ
มันมันได้ยินเสียงเลยมันไม่มามันจะเดินบนสะพานมันตามเสียงบนสะพานลูก
มันไม่มาหรอ
ดูนะลูก
เพื่อตามฝันให้กลายเป็นจริง
มาแล้ว เรียกไปก่อนเรียกไปก่อนโอ้ตรงนู้นเป็นแพนะ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหน ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเหนื่อยมาก้มายเพียงใด
โอ ยมาแล้วเราจะทำให้ปลาตกใจลูกดูดูนะดูนะ
มีเพียงแค่ตัวเราที่พร้อมเดินข้ามและฟันฝ่าไปตราบใดที่หายใจฉันพร้อมจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงเมื่อไหร่ไม่รู้
มันจะวิ่งมาแล้วมา มาแล้วลูกดูสวยไหม
ที่ฉันจะหยุดความฝันตรงนี้ไว้หนทางอีกยาวไกลแม้อาจจะดูเหมือนว่ามันไกลตาเรียกนามและเราหรือแม้แต่การบูชา
มา ดูนะลูก โอ้โอ้โห
พร้อมจะนำพาให้ตัวฉันได้พบกับความสุข
เข้าใส่เปใช่ไหม มาเลย เอาเข้าที่ตามมาลูก
เหนื่อยมาก
เอาลูกเอาบอลนี้มั้งอ่ะหนูเอาบอลนี้มั้ง หนูหนูเป็นคนโปรยบอลนี้มั้งเอาใกล้ๆนะลูก
มา
มาไอ้สองออปติกให้หนูโปรย เอาเรียกไปก่อนดิเรียกไปก่อนดิเรียกหน่อยๆดิ
อะไรค่ะ อุ้ย
เรียกมันก่อนดิ
รู้ไหม
นี่มันไปรอตรงสะพานเยอะหน่อยเนี่ย มา มา เก็บให้มันด้วย
ไม่ค่อยกินเลย
มันไม่ค่อยชอบผักมั้ง
อืม
ผักอะไรเขาเก็บมาหมดเลย <laughs> เราก็รู้เขาเก็บผักอะไรมาแล้วก็ นั่นแหละตามนั้นแหละลูกไปนู่นไปบนสะพานแล้วไปแล้วเอากอติกมาคืนตรงนู้นมันเยอะอยู่อ่ะมา โอ้ยหนึ่งสอง โยน
ว้า
มาน วัยรุ่นสายเปย์ครับเด็กกรุงเทพ มัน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 มาถึงไงผักมันมานี่ไง
ไม่กินผัก
มันไหลมาตามน้ำไงมันไม่หนูโยนไปแค่นี้เองมันก็มานี่ไงมันอยู่ตรงกลางเต็มเลยเนี่ย
นี่มันใบอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาเก็บใบอะไรมาก็บอกแล้วนะต้าก็ไม่รู้ว่าเขาเอาใบอะไรซ้อนไปข้างล่างข้างบนเป็นอาหาร <laughs> นั่นแหละยี่สิบ ไม่เป็นไรช่วยชาวบ้านนั่นแหละ
ใช
แล้วก็เป็นการกระจายรายได้และเป็นการเลี้ยงปลาและเป็นการช่วยอนุรักษ์พันธุ์ปลาให้มีข้าวกินเอ้ยมีอาหารกินนั่นแหละเห็นปะ
่ นี่
มันกินอยู่ลูกนะ
กินนะ
ไหนบอกความรู้สึกหน่อยมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนรู้สึกไงบ้าง
สนุก
ชอบ
ชอบมากทุกคนน่ารักกับหนูมาก
ทุกคนนี่คือใครลุงคนเดียว
ๆอ่ำทุกคนเลยจริงๆทุกคนที่เจอพี่พี่พี่มดพี่ม่อนพี่
เออ เออ
ยศ
เออ
พี่แม็ก
แม็ก พี่บุญธรรม
พี่บุญธรรม
มีอีกไหม
อืมใครนะ
มีเจอใครไหม
ใคร
ไม่มี
<chuckles>
ถ้ามีอีกเดี๋ยวคนดูดราม่าอีก <laughs> เออไปลูกไปเอาไปเก็บไปลูก
อ๋อ อืมใช่
หนูน่ารักแล้วลูกมา
ปะ
ไป ไปกันต่อครับน้องพิงค์บอกว่าชักชอบแล้วแหละนะครับก็เอาน้องมาเที่ยวครับช่วงนี้ ยังไปดอยไม่ค่อยดีนะลูกมันร้อนมากนะเอาอยู่แถวๆล่างๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเข้าฝนเข้าหนาวเดี๋ยวนาต้าจะให้หนูไปด้วยแต่ว่าอยากให้หนูขี่มอเตอร์ไซค์ให้เป็นแต่ว่าหนูก็ยังไม่ค่อยกล้านะลูก อันนี้คือทางง่ายถ้าหน้าฝนหนูจะเห็นเลยกิ้ง
อืม ใช่ทางน่ากลัวมาก
หงายท้อง ลื่นไปลื่นมาปิ้นไปปิ้นมาลูกรับรองว่าโอ้โหลูกจะนั่งหัวเราะกากเลย
เอาไปคืนมา
ไปเอาไปคืนลูกนะเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับน้องพิงค์ก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับทุกคน
ความสุขคือการเดินทาง